ท่า Travel ซี ซี นะครับ ก็คือถ้า เริ่มจาก six step ไปนะครับ เป็นค่า ท่าเกี่ยวขานะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า เราจะใช้ แรงหมุนยังไงนะครับ มันเป็นท่าที่เกิดจากแรงเหวี่ยงนะครับ ให้ทำแบบเป็นโมเมนตัมนะ เริ่มจาก six step ไปนะครับปั๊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 บ ขาข้างนี้ก็ขึ้นไป เกยข้างบนนะ ตรงนี้ก็ล็อกเข่าเลยครับ ล็อกล็อกแบบว่าให้มันอยู่ แล้วก็โก่งตัวขึ้นปุ๊บหมุนเห็นไหม มันจะหมุนอัตโนมัติปุ๊บ ขึ้นมาปุ๊บหมุนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหมุน ปุ๊บ ยิบขาข้างนี้ไม่อยู่ที่เดิมเลยครับ หมุน ปุ๊บเห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราทำช้าๆนะครับ เริ่มจากช้าๆก่อน ถ้าคล่องแล้วก็เพิ่มความเร็ว ทำเร็วๆจะเป็นยังไงคอยดูนะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวปั๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ ปุ๊บ คือมันจะเกิด การ งัดขึ้นงัดลงก็คือ มีตัวเราต้องแบบ ปรับตัวไปด้วยโยกไปด้วยครับ มันจะเกิด การหมุนแบบไดนามิกนะครับท่านี้ ไม่ยากนะครับ โอเค ลองฝึกดูนะครับ พร้อมแล้วลุยเลย